อกในช่วง Product Talk Product Talk ก็คือเป็นเรื่องที่มาตอกย้ำความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกแล้วก็คัดสรรมาด้วยน้ำดื่มของเรา วันนี้แชร์ในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ที่ได้ดื่มน้ำของเราไปนะคะ บอกเลยค่ะว่า ผู้ชายท่านนี้ก็พวกเราได้ยิน เราไม่ได้เคยได้ยินเสียงท่านนะ เราเคยได้ยินแต่เรารู้จักโค้ชแป้งดีนะคะ โค้ชแป้งเป็นภรรยาของท่านเองนะคะ ก็คือบอกเลยว่าท่านเป็นไตนะคะ เป็นเป็นแบบพวกเราก็ยังเคยเห็นนะไปภูไปไปไปหัวหินด้วยกัน ยังดูสุขภาพแข็งแรงอยู่เลยนะคะ วันนั้นยังเห็นวิ่งเล่นฟุตซอลเล่นอะไรเล่นเล่นเล่นกีฬากันอยู่อยู่ที่ อยู่ที่ทะเลเนาะที่หัวหินเนาะแต่พอไม่ได้ข่าวว่าไม่สบายนะคะ แต่พี่แป้งเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ใช้น้ำดื่มของเราเนี่ยดูแล ดูแลสามี ต้องบอกเลยว่าค่าไตดีขึ้น แต่ดียังไงก่อนป่วยเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามี guest speaker ที่จะมาแชร์เรื่องราวดีๆ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เรียนเชิญแฟนพี่แป้ง ไม่ทราบว่าอยู่ในซูมอยู่พร้อมไหมคะ เปิดไมค์เลยค่ะ
พร้อมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโชคชัยจันทร์อ่ำหน่องครับ แฟนแป้งครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ พี่หน่องเล่าเลยค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะพี่หน่องคะเป็นยังไงบ้างสุขภาพช่วงนี้ค่ะ
ครับผม ก็ วันนี้จะมาแชร์ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับน้ำดื่มเมอริส กับการเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายของผมนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองค่อนข้างโอเคนะครับ ออกกำลังกายกินอาหารดีๆ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ อยู่มาวันหนึ่งก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย โดนแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่ง หมอบอกว่า ตรวจเลือดแล้วพบว่าผมว่าเป็นไตวาย นะครับ ค่าไตเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์ ผมก็ตกใจอ่ะอึ้งเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรประมาณนี้ อึ้งมากเลยขาอ่อนเลยโรคทั้งใบทรุดไปเลย ตอนนี้หมอก็เลยบอกว่าอ่าคุณต้องฟอกไตด่วนนะฟอกไตฉุกเฉินนะ เจาะเจาะคอฟอกไตนะครับ แล้วก็มีโรคความดันสูง เลือดจาง แล้วก็มีกระเพาะร่วมด้วย อืมตอนนี้ก็ทำไงล่ะ ก็ต้องรักษาตัวตามที่หมอบอกก็ใช้เวลารักษาตัวอยู่ประมาณสองเดือนน่ะ ตอนที่เป็นตอนแรกอ่ะ ค่าไตมันอยู่ที่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักษาตัวอยู่ประมาณสองเดือนน่ะ ร่างกายมันก็แย่แล้วก็ทรุดโทรม ค่าไตก็ขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาทิตย์หนึ่งฟอกสามครั้งอ่ะ ฟอกเลือดทำการฟอกไตฟอกเลือดอาทิตย์หนึ่งสามครั้งต่อสัปดาห์ ค่าไตจาก สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นมันครบกำหนดแล้วสองเดือน ฟอกไตมันสองเดือนร่างกายมันก็แย่ หมอก็บอกว่าตามตามเคสอ่ะมันก็ต้องพักก่อนพักก่อนสองอาทิตย์แล้วก็มาเจาะเลือด ดูค่าไตอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นไหมไตจะฟื้นหรือเปล่า จากนั้นก็ถึงเวลาที่หมอนัดก็ไปเจาะเลือด มันก็ค่าไตมันก็จาก สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นมันก็ร่วงไปอีก ปรากฏว่าร่วงไปเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ หมอบอกว่าให้ทำใจนะ ไตคุณไม่ฟื้นแล้ว ไตมันวายเรื้อรังแล้ว ผมก็ท้อเลย แทบแบบ มันไม่เหลืออะไรแล้วอะตอนนั้นวินาทีนั้นที่ได้ยินคำนี้แล้วก็ได้เห็นผลเลือดตัวเนี้ย มันแบบมันสั่นไปหมดเลยอะทุกอย่างมันสั่นไม่ไปหมดเลยอะ ก็เลยทำไงดีว่าผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากก็อึ้งด้วยอะแฟนก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันจากนั้นเขาบอกว่า รักษาพ่อเรารักษาอยู่โรงพยาบาลมันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เลยนะมันก็ แย่ลงอ่ะลองดื่มน้ำดีไหมน้ำเมอริสหนูอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะ เอาไงอ่ะตอนแรกไม่กล้าดื่มนะไม่เคยคิดจะดื่มด้วยอ่ะ กลัวไปหมดทุกอย่างเลย กินอะไรก็กลัวตาย ไปไปมาก็เอาวะกินก็ตายไม่กินก็ตายก็เลยกินเลย ดื่มเลยน้ำเมอริสดื่มเลย ตอนแรกก็ไม่กล้ากินก็กินน้อยดื่มน้อยขวดหนึ่งมันห้าร้อยใช่ไหมน้ำเมอริสอ่ะห้าร้อยมิลลิลิตรห้าร้อยมิลลิ ผมก็กินแค่นิดเดียวจิบๆแค่คอขวดเอง ขวดหนึ่งอ่ะ ดื่มสัก สามครั้งมั้งหนึ่งขวดดื่มสามวันแบ่งกินอ่ะสามวันแบ่งกิน เพราะว่าตอนแรกเราอ่านข้างขวดว่าเป็นน้ำแร่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวโซเดียมเกินเดี๋ยวมันจะไม่ดีเราก็ค่อยๆกินแบ่งกินหนึ่งขวดกินสามวัน จากวันนั้นพอวันที่สี่กินครึ่งขวด วันที่ห้ากินขวดหนึ่งเลยตอนนี้กินขวดหนึ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้กินหมดไปลังนึงแล้ว ก็รู้สึกว่าตั้งแต่กินหมดไปลังเนี่ยสังเกตเองนะรู้สึกว่ามันแบบเออร่างกายมันแข็งแรงขึ้นนะกระปรี้กระเปร่า ร่างกายสดชื่นนอนหลับสบายมากเลยหลับดีมากเลยอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่แบบครบกำหนดที่หมอนัดเจาะเลือดอีกครั้งอ่ะ ก็ลุ้นเหมือนกันนะฝ่าผลเลือดจะออกก็ลุ้นรอหมอก็นานก็ลุ้นกระวนกระวายไปมาไปมาพอเสร็จหมอเรียกเข้าไปดูผลเลือดดูอะไร ปรากฏว่าโอ้โหมันดีมากเลยอ่ะผลเลือดมันออกมาค่าไตขึ้นมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วผลเลือดตัวอื่นนะจากแปดเกือบเก้าอ่ะ จากคนที่ตายไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วค่าเลือดตัวอื่นมันก็ดีหมดเลยดีจนเราแบบโอ้โห ดีใจมากเลยทุกอย่างมันดีขึ้นหมดค่าไตค่าเลือดค่าของเสียหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องตรวจคนเป็นโรคไตมันตรวจเลือดหลายตัว ดีใจมากเลยอ่ะดีใจมากมีความสุขมากเลย แต่เนี้ย จากฟอกไตอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ฟอก สัปดาห์หนึ่งฟอกสามวันหรือวันเว้นวัน ตอนนี้เหลือสองวันแล้ว เหลือสองวันแล้ว ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายและดีกับตัวเราอีกนะ จากนี้ไปผมก็คิดว่า ผมจะไม่ดื่มอย่างเดียวแล้วน้ำเมอริสเนี่ย ผมจะทำธุรกิจด้วย นะ แต่การดื่มของผมเนี่ย การดื่มของผมเนี่ยเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของผมเองนะ แต่ว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือญาติพี่น้องใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นโรคไตอย่างผมเนี่ย ดื่มได้เลย ดีแน่นอน แต่ดีแค่ไหนอยู่กับร่างกายเรานะครับแล้วก็แต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน ร่างกายของแต่ละคน ส่วนตัวผมเนี่ยวันนี้ผมดื่มน้ำเมอริสแล้วเนี่ยอาการผมดีขึ้นมาก ผมจะไม่แค่ดื่มอย่างเดียวแล้วจะทำธุรกิจด้วย นะครับวันนี้ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หน่องพวกเราค่ะ กดหัวใจรัวๆให้พี่หน่องหน่อยค่ะนะคะ ต้องบอกว่า โอ้ยเข้าใจพี่แป้งแล้วก็แบบ เข้าใจพี่หน่องอะเนาะแบบเห็นแชร์แบบนั่งฟังอึ้งเลยเนาะแบบนาทีชีวิตจริงๆนะคะ นาทีชีวิตจริงๆแบบก็คือฟังเรื่องราวจากพี่แป้งนี่แบบฟังเรื่องราวจากแม่ดาวมาตลอดนะก็ก็พอได้ฟังจากพี่หน่องพูดก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ดีใจ ดีใจนะคะ ดีใจที่พี่หน่องตัดสินใจ ดื่มน้ำเมอริสนะคะ ที่วันนี้ มันขึ้นมาจากหกอ่ะ คือคือตอนนั้นคือสิ้นแล้วเราเรานึกถึง มันทำให้เรานึกถึงพ่อเราเลยนะคะถึงว่าถ้าพ่อถ้าเรามีน้ำเมอริสตอนนั้นพ่อเราก็คงไม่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 เสียเราคิดอย่างนี้นะโชคดีดีใจกับพี่หน่องที่ตัดสินใจดื่มน้ำเมอริสจริงๆค่ะพวกเรา วันนี้ก็เป็นกำลังใจพี่หน่องแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงดีวันดีคืนเลยเพราะว่าไปตรวจล่าสุดก็คือดีขึ้นมาทุกอย่าง เห็นไหมคะพวกเรา จริงๆสุขภาพมันสำคัญกว่าเงินทองวันนี้เราจะรอให้เราป่วยก่อนใช่ไหมเราถึงจะดื่ม เราจะรอให้เราถึงนาทีสุดท้ายก่อนใช่ไหมคะเราถึงจะเชื่อ ฉันว่าถ้าเราได้นำเรื่องเล่านะคะของพี่หน่องออกไปเล่า เหมือนเล่าเรื่องเมอริสอะพวกเรา นะอาจจะมีหลายคนก็ได้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่หรือเขาอาจจะมีภาวะอารมณ์ที่กลัว ไม่กล้าดื่มไม่กล้ากินไม่กล้าอะไรเลยเพราะกลัวเป็นผลกระทบมีโซเดียมเยอะอะไรก็แล้วแต่ แต่ขณะเดียวกันระหว่างดื่มกับไม่ดื่มถ้ามันจะแย่หรือไม่แย่เนี่ย มันก็อยู่ที่การตัดสินใจเราอะนะ ดังนั้นวันนี้ฉันมองว่าวันนี้โอ้โหแชร์ดีมากเลยนะคะก็ ในเราได้อัดด้วยนะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมา YouTube เราก็ได้ได้แชร์นะคะสำหรับท่านใดเราก็สามารถนำเรื่องราวดีๆของพี่หน่องเนี่ยไปเล่าต่อได้นะคะเล่าต่อได้มันเหมือนได้บุญนะได้เรื่อยช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าช่วยเราไม่ใช่ช่วยเขาคนเดียวนะ คุณรู้ไหม คุณแป้งนะเขาไม่ได้หลับไม่นอนเขาเครียดมากเลย ไม่ได้ว่าช่วยผู้ป่วยอย่างเดียวแต่ช่วยภรรยาช่วยครอบครัวให้เขามีความสุขให้เขาดีใจที่แบบ คือไม่เป็นไม่โดนไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันเข้าใจอารมณ์เลยไม่โดนไม่เป็นไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า ฉะนั้นพวกเราที่อยู่ในห้องนี้เราก็ได้ฟังเหมือนกันนะคะ จะดีไหมคะถ้าพวกเราห้าสิบกว่าท่านเนี่ยได้นำเรื่องราวดีๆนี้ไปบอกต่อ ได้นำเรื่องราวของธุรกิจ TrueIdea ไปบอกต่อไปส่งต่อ ไปเหมือนผู้ให้ไม่ได้ไปเป็นผู้ขอไม่ได้ไปตื้อง้อขอขาย แต่ไปให้ให้ธุรกิจ ให้ช่องทางให้ทางเลือก ให้การเปลี่ยนแปลงชีวิต นะเราเป็นผู้ให้เราไม่ได้ไปขอ ไปให้ความรู้ ไปให้ธุรกิจไปให้สุขภาพแน่นอนที่สุดค่ะ ธุรกิจคุณก็จะเกิด ฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่หน่องมากๆขอบคุณจากใจนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังมาตอกย้ำนะคะถึงเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพช่วงนี้ฝนตกนะคะเดี๋ยวโควิดเดี๋ยวเงินเฟ้อเดี๋ยวเงินไม่พอในกระเป๋า ถ้าเงินไม่พอในกระเป๋าเงินไม่พอใช้ต้องทำธุรกิจค่ะเปิดใจศึกษาธุรกิจกับ TrueIdea นะคะกับธุรกิจ MERRIS ของเรานะแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะก็อย่ารอให้ตัวเองป่วยแล้วค่อยป้องกันนะป้องกันก่อนนะป้องกันก่อนกินซะดื่มน้ำซะอ่ากินอาหารเสริมซะนะคะก็จะร่างกายก็จะแข็งแรงดูแลสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ Good night ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ